Ducking News นะฮะรายการที่เราจะมาสรุปข่าวเกมทำข่าวสารเกมตามใจผมพี่เป็ดเลย โอเค จบไปอีกหนึ่งงานนะฮะสำหรับ Nintendo Direct Partner Showcase นะ ก็เกมที่เราคาดหวังว่าเขาจะเอามาลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch 2 อย่างตัว Battlefield 6 กลับกลายเป็น Plants vs Zombie OG Remake อะไรก็ตามแต่นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่างน้อยหลาย ๆ ค่ายก็เอามาลงให้กับตัวเครื่องนะ อันนี้ก็คือถือเป็นหมุดหมายอันดีนะครับผมที่ทาง Nintendo Switch 2 นะฮะจะมีเกมจากนอกค่ายลงให้เยอะขึ้นนั่นเอง โดยคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปนะฮะในส่วนของ Nintendo Direct รอบนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ก็เปิดเกมแรกเลยนะครับผมเปิดอย่างอลังเลยนะฮะด้วย Monster Hunter Story 3 นะฮะ ภาค Twisted Reflection นะตัวนี้ก็เป็นเกมแนว RPG นะฮะที่ใครที่เป็นแฟนนะนักล่าสายถลกหนังลาทลอสเนี่ยก็รอเล่นกันได้เลยนะ โดยตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายปี 2026 ทั้ง Nintendo Switch 1 และ Nintendo Switch 2 เลย ก็เปิดมาเกมแรกก็คือหลายคนรอนะ หลายคนรอนะฮะ โดยเฉพาะพี่ที่ทำงานผมนะ ที่เขาเป็นสายมอนฮันอยู่แล้วนะผมก็ใครที่อยากเก็บให้ครบทุกภาคนะ ตอนนี้ Nintendo Switch นะ ทั้งรุ่นแรกและรุ่น 2 ก็มี Story ภาค 3 ให้รอเล่นกันแล้วนะครับ ตามมาด้วยเกมต่อไปเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นเกมน่ารักน่ารักจากทางค่ายบันไดของเราเลย กลิ้งกลิ้งทะลุโลกกับเกม Once Upon a Katamari นะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปนานถึง 14 ปีนะผมแฟรนไชส์นี้ก็กลับมาลงให้เราหายคิดถึงกันนะ ใครทันกันบ้างเอ่ยเกมนี้ <laughs> โดยเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมที่เราต้องกลิ้งกลิ้งนะฮะทับของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนี่ยก็คือทุกอย่างจริงๆนะครับผม โดยตัวเกมตัวนี้นะฮะจะวางจำหน่ายในวันที่ 24 ตุลาคมนะ ปีนี้เลยทั้ง Switch 1 และ Switch 2 เลยครับ และมากันตามคาดนะฮะสำหรับเกมคู่บุญนะฮะค่าย Ubisoft เลยกับ Just Dance 2026 Edition นะครับผม
Minutes as I take it to another ether. Got you in it, now you burn up like you got a fever. Never slow, speed it up, 'cause I still got all the smoke coming in so hot.
โดยตัวนี้นะฮะมาพร้อมเพลงดังที่อัปเดตเข้ามาถึง 40 เพลงนะผมอย่างเพลง APT อาพชื่อพชื่อก็มานะ และในตรงนี้ก็จะมีในส่วนของโหมดปาร์ตี้นะให้แข่งแดนซ์กันนะครับผม โดยตัวเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 14 ตุลาคม 2568 จ้ะ และสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Dragon Ball นะฮะก็ได้เล่นบนเครื่องพกพากันแล้วนะผมสำหรับ Dragon Ball Sparking Zero นะ สำหรับแฟนๆ ซีรีส์นี้นะก็ขอยินดีกันด้วยนะครับ โดยตัวเกมตัวนี้นะฮะจะลงให้ทั้งเครื่อง Nintendo Switch รุ่นแรกและ Nintendo Switch 2 เลยนะฮะ โดยตรงนี้สามารถ pre-order กันได้แล้ววันนี้เลยนะครับคามิคามิฮ่าและมากันด้วยเกมต่อไปเลยที่เรียกได้ว่า EA ทำผมเกินคาดจริงๆนะฮะตรงนี้เขาไม่ได้มาแบบภาค Modern Warfare อะไรทั้งนั้นนะฮะแต่เขามาเป็นภาค OG เลยนะครับผมสำหรับเกม Plant vs Zombie นะฮะ Replanted นะ ที่นำภาคแรกนะครับผมอย่างตัว Plants vs Zombies เนี่ยมา upscale ภาพนะ โดยตรงนี้เนี่ยเราก็จะหลุดพ้นจากสเกลภาพ 4:3 ไปเป็น 16:9 แล้วนะฮะและเพิ่มโหมด Co-op เล่นกับเพื่อนมาด้วยนะ ตรงนี้เราสามารถ Pre-order กันได้แล้วนะครับผมโดยตัวเกมลงให้กับทั้งเครื่อง Nintendo Switch 1 และ Nintendo Switch 2 เลยครับ และสำหรับแฟนๆเกมลูกหนังนะฮะ FC 26 นะครับผมเกมฟุตบอลมหาชนนะฮะก็ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch เช่นกันนะครับผม
It's like he's got the ball on a string. Well, finally a bit of physicality in this.
ถือว่าเป็นทางเลือกเลยนะสำหรับใครที่สายฟุตบอลนะครับผมอยากจะพกเกมเนี่ยไปเล่นนอกสถานที่นะ นี่ก็ได้เวลาอันดีแล้วนะครับผม โดยตัวเกมนะฮะวางจำหน่ายทั้ง Nintendo Switch 1 และ Nintendo Switch 2 วันที่ 26 กันยายนปีนี้เลยครับอ้อแล้วก็สามารถ pre-order วันนี้ได้เลยนะ Pac-Man World 2 นะฮะ Repack นะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆเกม Pac-Man นะก็สามารถ pre-order กันได้แล้ววันนี้นะ ตัวเกมจะจำหน่ายวันที่ 26 กันยาปีนี้เลยทั้งเครื่อง Nintendo Switch 1 และ Nintendo Switch 2 ครับ ต่อมาเลยกับ Final Fantasy Tactics The Avalanche Chronicle นะฮะวางจำหน่ายวันที่ 30 กันยายนปีนี้ทั้งเครื่อง Nintendo Switch 1 และ Nintendo Switch 2 เลยครับ และมาแล้วนะฮะเกมที่เราคาดเดากันไว้นะฮะว่าจะมาแน่ๆ ก็มาตามคาดจริงๆเนี่ยก็ผมกับเกมค่ายเซกาเลยกับตัวเกม Persona 3 Reload ก็นับเป็นเกมที่ใครที่ยังไม่เคยเล่นซีรีส์นี้นะฮะผมก็อยากให้ไปลองกันจริงๆนะครับผมสำหรับ JRPG เกมนี้ โดยตัวเกมนะฮะลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch 2 นะครับผมตัวเกมวางจำหน่ายวันที่ 23 ตุลาคมปีนี้เลย และสำหรับแฟนๆ Zelda นะฮะคนที่สงสัยเนื้อเรื่องนะฮะหลายพันปีก่อนภาค Tears of Kingdom เนี่ยมารอบนี้ก็จะได้หายสงสัยกันแล้วนะครับผมกับเกม Zelda Musou นะฮะกวาดศัตรูจำนวนมาก และเราก็จะได้เล่นเป็นเจ้าหญิงเซลดาด้วยเนี่ยกับเกม Hyrule Warrior Age of Imprisonment นะฮะบนเครื่อง Nintendo Switch 2 เลย และสำหรับใครที่เป็นสายปะทะนะฮะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเกม Madden NFL 26 นะครับผมลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch 2 กันด้วยนะฮะโดยกำหนดวันวางจำหน่าย 14 สิงหาคมนี้เลยอเมริกันฟุตบอลนะ <laughs> และเปิดตัวอีกหนึ่งเกมเลยนะครับผมที่มารอบนี้เนี่ยเป็นเกมที่เรียกได้ว่า ผมชอบนะเอาจริงๆตลกดีนะ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะฮะที่เปิดตัวมาแบบชิลๆเลยกับเกมที่ให้เรามาแคมปิ้งรอบกองไฟนะฮะคุยกับเพื่อนๆได้และสามารถใช้ฟีเจอร์นะ ตัวกล้องนะฮะจากทาง Nintendo Switch 2 เนี่ยคุยกันได้อีกด้วยนะตรงนี้ก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆนะครับผมสัมผัส feel รอบกองไฟที่บ้านนะกับ Chilling by the Fire นะฮะโดยวางจำหน่ายแล้ววันนี้บนเครื่อง Nintendo Switch 2 เลยครับ เกมน่ารักมากนะ เอาไว้คุยกับเพื่อน <laughs> feel camping นอนห้องแอร์และ EA มาอีกแล้วนะครับผมกับเกมฮิตของเขานะที่ลงแทบทุกเครื่องเลย ตอนนี้ก็มาลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch 2 แล้วนะฮะแล้วคือภาพดูดีมากเลยนะ กับ Apex Legends นะฮะตรงนี้เราก็จะได้test เมาส์ของเครื่อง Switch 2 แล้วก็สไลด์ยิงกันแล้วนะครับผมโดยตัวเกมนะฮะวางจำหน่ายวันที่ 5 สิงหาคมนี้เลยครับ <laughs> และอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับผมเกมที่เราต้องรับบทเป็นหนูนะ หนูที่เป็นแรดนะ ไม่ใช่เมาส์นะ ก็คือตรงนี้นะฮะเรารับบทเป็นหนูกับเพื่อนๆกันนะครับผมกับเกม Hela นะฮะที่ผมรู้สึกแบบส่วนตัวเลยนะฮะว่าเกมเนี่ยน่าเล่นมากนะฮะตรงนี้สามารถ co-op กับเพื่อนๆได้ถึง 4 คนนะวางจำหน่ายบนเครื่อง Nintendo Switch 2 ปีหน้าเลยครับ และมาแล้วนะครับผมกับค่ายเกมที่มีคนรักเยอะที่สุดนะฮะ Ubisoft นะครับผมเปิดตัวมากับเกม Star Wars Outlaw นะฮะวางจำหน่าย 4 กันยายนปีนี้เลยครับ มากับเกมถัดไปเลยนะฮะกับเกมที่ทางผมเองเนี่ยค่อนข้างจะสนใจเลยนะครับผมกับเกม Cronos นะโดยตัวเกมตัวนี้เป็นเกมแนว Survival Horror นะฮะธีมอวกาศเลย โดยตัวเกมตัวนี้นะฮะจำหน่ายวันที่ 5 กันยายนปีนี้ คือยังไงดีอะตอนเกมเปิดตัวมานี่แบบมันมีความกลิ่นอาย Dead Space ผสมกับ Resident Evil มากเลย ก็ล้อเล่นครับผมล้อเล่นชอบชอบแนวนี้ <laughs> ชอบชอบและทยอยลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมกับเกมซีรีส์ Yakuza นะฮะ Kiwami 2 นะครับผมก็ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch 2 นะ โดยตัวเกมวางจำหน่ายวันที่ 13 พฤศจิกายนปีนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักก่อนจะมีภาค Pirate มาแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงเลย <laughs> ดาเมดานี่และหลังจากนี้นะผมก็จะเป็นเกมรวมๆแล้วนะฮะก่อนที่จะไปไฮไลท์ของงานนี้กันเลย ก็เดี๋ยวพี่กราฟิกขึ้นเลย
Next time I blinked, I was free.
The action has just begun. Perfect pass and great long shot. This is pure 3-on-3 basketball. Great team play. Wow, I wasn't expecting this.
อ้อแล้วก็ในบรรดาเกมรวมๆตรงนี้เนี่ยมีหนึ่งเกมที่ผมแนะนำให้ไปลองเล่นกันเลยนะ ก็คือ Shinobi นะ Arts of Vengeance นะตัวนี้สนุกมากนะ สนุกมากจริงๆ โอเค แน่นอนนะครับผมว่าหมัดฮุกของ Nintendo Direct เนี่ยมันต้องมาตอนท้ายอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มาจริงๆนะฮะกับทางค่ายปู่ Square Enix ของเรานะกับเกม The Adventures of Iliad นะ The Millennium Tales ที่เปิดตัวมารอบนี้นะฮะเรียกได้เลยว่าหลายคนเนี่ยค่อนข้างจะกรี๊ดกราร์ดกันเลยนะ โดยตัวเกมตัวนี้นะฮะมาแบบว่าประหลาดใจกันเลยทีเดียวนะ เพราะว่าไม่ได้มาแบบ Turn Based เหมือนที่เราเข้าใจกันนะ แต่กลับกลายเป็น Action RPG เฉยเลยนะฮะ โดยใช้สไตล์ภาพเป็น HD 2D นั่นเองนะ โดยตัวเกมก็จะมาพร้อมกับตัวภูตนะ มาร่วมเดินทางกับเราด้วยนะชื่อว่าน้องเฟยนั่นเอง น่ารักมากนะ ตัวเกมนี้นะฮะมาจากทีมผู้สร้าง Octopath Traveler และ Bravely Default เลย โดยตัวเกมสามารถโหลด demo มาลองกันได้เลยวันนี้บนเครื่อง Nintendo Switch 2 นะฮะ แล้วก็ตัวเกมวางจำหน่ายตอนปีหน้าครับผม ผมพูดตรงๆเลยนะ นี่น่าจะเป็นเกมที่ผมถูกใจที่สุดใน Direct นี้แล้วนะ ก็ใครคิดเห็นยังไงได้นะ <laughs> และมาถึงเกมสุดท้ายของ Direct นี้แล้วนะฮะ ก็ยังเป็นคุณปู่ Square Enix ของเรานะฮะ มาแบก Direct นี้อีกเช่นเคยนะ กับเกม Octopath Traveler Zero เรียกได้ว่าพ่อปู่ Square Enix นะฮะ ก็มาเอาใจแฟน JRPG กันแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะ โดยขนตัวละครมากันแบบเบิ่มๆเลย และตัวเกมก็มีระบบสร้างบ้านแถมมาให้ด้วยนะ ใครที่เป็นแฟนๆเกมซีรีส์นี้นะผมก็สามารถรอเล่นกันได้เลย โดยตัวเกมจะจัดจำหน่ายวันที่ 4 ธันวาคมปีนี้ทั้ง Nintendo Switch 1 และ Nintendo Switch 2 เลยครับ ก็จบกันแล้วนะฮะสำหรับ Direct นี้นะฮะคิดเห็นยังไงกันบ้างนะ มีใครแบบว่าคาดหวังเกมไหนแล้วไม่มาหรือเปล่า หรือว่าใครถูกใจกันบ้างนะ ส่วนตัวผมนะฮะจริงๆอ่ะอยากเห็น Silksong นะฮะตัว Hollow Knight กับตัว Red Dead Redemption 2 นะฮะก็ไม่มา แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็happy ดีนะฮะได้ปู่ Square มาแบกตอนท้ายนะครับผมก็ใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะ ผมจะได้รับสารจากทุกคนนะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะวิจารณ์ตรงไหนนะ สามารถพิมพ์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะตินช็อปส่งความสนุกถึงมือคุณ คิดถึงคอนโซล คิดถึงตินช็อปนะฮะในส่วนของวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
เออพี่เป็ดพี่เป็ดเออพี่เป็ดถ้าแบบไม่นับแบบรายชื่อเกมปกติเนี่ยชอบเกมไหนพิเศษไหม
อะ ในนี้นะ
อ่าอ่า
Plants vs Zombies แล้วกัน <laughs> อ่ะ
โอ้
จริง
เกมแก่เกิน
ไหน GTA 6 ผม ไหน Call of Duty ผม ไหน Battlefield ผม